Ford Stormtrak ปี สองพันยี่สิบสี่ สีดำดุๆคันนี้ครับ เลือกล้อของ KMC ตัวนี้ KMC เป็นล้อแบรนด์ของอเมริกานะฮะ ขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้วนะครับคู่กับยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ Toyo Open Country R T นะฮะ
Back of a Benz, my crack and a friend on the highway. Just me and Wiz with a dirty dozen, about to handle this. Uh.
ส่งงานรีวิวครับกับ Ford Stormtrak ปี สองพันยี่สิบสี่ สีดำดุๆคันนี้ครับ โอเคครับ คันนี้มากับชุดแต่งของ Victor รอบคันเลยนะครับ มีทั้งชุดโป่งล้อนะครับ บันไดแล้วก็โป่งล้อหลังนะฮะทั้งรอบคัน คันนี้นี่ฮะเลือกล้อของ KMC ตัวนี้ KMC เป็นล้อแบรนด์ของอเมริกานะฮะขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้วนะครับ ก็คู่กับยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ Toyo Open Country R T นะฮะตัวนี้เป็นดอก R T ซึ่งเป็นดอกที่มีเสียงแต่ว่ามีเสียงน้อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นดอกเหมือนกับดอกมัดทะเลเลยครับ เป็นมัดที่เสียงเงียบที่สุดละสำหรับสเปคออฟเซ็ตของล้อตัวนี้เนี่ยเสมอกับซุ้มล้อนะฮะไม่ยืดออกมา ข้อดีคือจะทำให้วิ่งเนี่ยเสียงดังยิ่งน้อยลงฮะจะทำให้วิ่งแล้วเงียบถึงจะเป็นดอก อาร์ ที แต่เสียงเงียบนะครับเพราะว่าโดยล้อเขาเนี่ยไม่ได้ยืดออกมา ประเภทล้อสไตล์เมกาล้อยื่นยืดออกมาเนี่ยเสียงก็จะดังกว่านะครับในยางที่เป็นดอกยางเดียวกัน เพราะหน้ายางจะสัมผัสกับลมนะฮะอย่างนี้เนี่ยหน้ายางจะไม่โดนสัมผัสกับลม เพราะฉะนั้นเสียงวิ่งก็จะเงียบกว่า และการติดตั้งแบบไร้รอยพร้อมกับถ่วงล้อใช้ตะกั่วตามสีของล้อแม็กนะครับเพื่อจะได้ดูละเอียดและเนียนไปนะฮะตั้งศูนย์ล้อจัดมุมองศาใหม่ให้เรียบร้อยขับขี่มั่นใจแน่นอนครับ
I'm parked out front in a Range Rover. Coke white so tight, game over. Coupe to the block, box to the bang. Car full of girls in a blue Mustang. More of y'all, more of y'all caravan. V I P, model in hand, bottle in hand, wobble again. I make it crack in the back of a Benz, my crack in a friend. On the highway, just me and Wiz. With a dirty dozen, about to handle this. Uh, was they cousins or was they twins? I love it when they both go all in. Like that, this one and that one. See, he wants the cute one, I want the fat one. Cause she pay what she weigh. I'm looking for a Jennifer Holiday.
Hold up and hold up. Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Wait. For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready.